ก็ วัวมันมันไม่ค่อยใหญ่แต่เดี๋ยวนี้วัวใหญ่เขาก็ตแปดแล้วครับ
วัววัวก็เจ็ดศอก
ครับ ครับ
แต่ควายแปดศอก
ฮะ
ควาย
ควาย
ถ้าทำเป็นขับควาย
อ๋อ
แปดศอกเหรอหรือเดี๋ยวนี้เอาเท่ากันหมดแล้ว
อันนี้
อืม
คุณหมอจะเอา
ไม่ วัวเกวียนของวัวเนี่ยถ้าทำเอาไปเทียมเทียมวัวน่ะใช้แปดศอก
ครับใจแปดสองครับใช่
แต่ควาย
ควายควายก็ใจแปดเหมือนกันครับ
เหรอมันมัน
ครับใจแปดด้วยกันเหมือนกัน
ถ้าไม่ไม่ไม่นั่นหรอกเนาะเวลาจะครัวจะควายก็เอาเอาเอาควายไว้ก่อน
เอาแปดสองเลยครับคือรวมไปเลยครับแค่นี้ครับ
อ่า รวมไปเลย อันนี้เรียกอะไรพ่อ
อันนี้เขาเรียกแปรคานมัน
แปรคาน
อ๋อแปรงอนอันนี้แปรงอน
แปรงอน
ครับอันนี้แปรงอนอันนี้แปรคาน
ข้างข้างข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ตัวนี้ อันนี้คานครับ
คานคานหน้าคานหลัง
คาน คานขนาดข้างหลังครับ
อ๋อต้องเรียกอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
อันนั้นอันเป็นดุม
อันนี้อันนี้ลุ่มครับอันนี้กำ
ดุม กำ
ครับอันนี้ตัวกลีบ
กลีบอ๋ออันนั้นกลีบมันใช่ไหมฮะ
อันนี้กลีบ
อือฮึกลีบล้อเกวียน
ครับ
ดุมล้อเกวียน
ครับ
กำล้อเกวียน
ครับ
อ่าแล้วส่วนไหนอีกพ่อ พ่อ
เสร็จแล้ว
ตรงนี้อะไรฮะ
ไหน
อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้
ไอ้ จะเอาอย่างไง
อะไรนะท้วง
กว้าง
ท้วงอะไรนะ
ความกว้างหรือความ
อันนี้อะไรนะพ่อท้วง
แค่นั่งเขามาอันนี้แค่นั่ง
ไอ้ส่วนคู่เนี้ยฮะพ่อ
ครับครับคนนั้นนะ
อันเรียกอะไรเรียกอะไร
นั่น โอ้อันนี้นะ
ทวก
เขาเรียกเหลี่ยมมันเลยครับ
ทวกไม่ใช่เหรอที่พ่อบอกผมเมื่อกี้
เหลี่ยมเหลี่ยม
ทวกท้วง
ทวกทวก
ทวกอ่าทวกทวกมีหนึ่งคู่
ทวก อ๋อเขาเรียกทวกครับ
ส่วนนี้คือทวกทวก
ทวก ครับเป็นทวก
แต่ถ้าทวกมาอยู่ตรงตรงหัวเนี่ยก็เรียกหัวตะเข้
แต่ ครับครับ โอเค
อ่าอันนี้อะไรพ่อ
ครับอันนี้ไม้ค้ำครับ
ไม้ค้ำ
ครับ
ภาษาเขมรเรียกอะไร
ครับเขมรอ่ะ
อ่าไม้ค้ำ
เขมรเชื่อจะตัว
เชยจุดตุ้ล
นะ
อ๋อฮะ
เขมรจะตัว
ภาษาไทยเรียกขนุน
ครับขนนขนน
ขนุนเราอะขนุนกินอ่ะ
ไม่ใช่ขนน
ขนุน
ถนนเกียนขนนเกียน
ขลน
ครับขนน
ขนุน
ครับขนนขนนเกียนขนับ
ขลน ขลน
ไม่ครับไม่ใช่ขนุนเกียนเขาเรียกขนน
อ่าขลน
เขาเขาบอกขนน
อ่า อ่ามันก็จะยาวไปถึงนู่น
ครับอันนี้อันนี้เรียกกระทง
กระทง
กระทงกระทงเกวียนกระทง
ในในพ่อ
นี่ตัวนี้กระทงครับ อันอันนี้อันนี้ถนนอันนี้กระทงอันนี้พวกนี้กระทง
อ่า อ๋อกระทงหนึ่งสองสามไปอย่างเงี้ย
ครับ เจ็ดครับมีห้ามีเจ็ดครับ
โอเคครับ
กระทงคนนี้กระทง
อ่า
อันนี้เขาเรียกไม้กาบครับ
นะฮะ
นี่ไม้กาบ
อันนี้ไม้กาบ
ครับไม้กาบ
กาบมีกาบหน้ากาบหลัง
ครับกับหน้ากับหลัง
อันนี้คานก็คานหน้าคานหลัง
ครับอันนี้ข้างหน้าข้างหลังอันนี้แปลแปลข้างแปลงอนแปลข้างข้างหน้าข้างหลัง
อ๋อ โอเคครับพ่อ